ถนนพญาไท มันคงจะ ว้าวกับมุมมุมตรงนี้นะครับมันจะว้าวมากนะครับ จะเห็นแบบว้าวจริงๆนะครับ เห็นปะ ถ่ายรูปแบบว้าวเลยนะครับสุดยอดไทยแลนด์ มาเห็นแล้วอยากถ่ายนะครับตรงนี้ อินเดียนะครับช่วงนี้อินเดียเขาไทยหลายครับอินเดีย มาเป็นแก๊งเลยนะครับ ชื่นชอบประเทศไทย เพราะคนไทยมีระเบียบนะครับ เสียงแตรไม่มีนะครับแยกนี้นะครับทุกคนใส่หมวกกันน็อกนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับตะลึง ประเทศไทยนะครับ รถเยอะแยะมากมายไม่มีเสียงแตรนะครับพี่ๆแล้วก็ตะลึงห้างเมืองไทยด้วยนะครับ ป๊าดแต่อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับไม่คิดว่าช่วงฤดูฝนคนจะเยอะขนาดนี้วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะครับลงไปเบิ่งข้างล่างว่าคนไทยจะมีระเบียบวินัยจริงไหมนะครับในการเดินรถขับรถ ขับรถตามถนนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเพิ่นก็ออกกฎหมายจราจรใหม่นะครับ ให้ คนขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนะครับเข้ามาเบิ่งตรงนี้นะครับที่ว่า เกิดเหตุวันก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับทำงานอยู่เพิ่นก็มา ตรวจมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้หมดนะครับรถตรงนี้นะครับเป็นระเบียบ มอเตอร์ไซค์ก็จะใส่หมวกกันน็อกกันเต็มอยู่นะครับ นะครับ โอ้ยสาวทั้งสาวไทยและต่างชาตินะครับที่มา ตะลึงนะครับ ห้างเมืองไทยเห็นบ่ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เต็มห้าง เอ็ม บี เค นะครับ อินเดียก็เยอะนะครับฝรั่งก็หลายนะครับถ่ายเลยถ่ายเลยนะครับ หันมาทางนี้ก็มีอีกนะครับนี่ อ๋อแต่นะครับ ที่อุโมงค์แห่งนี้นะครับ ก็เป็นระเบียบนะครับสังเกตนะครับคนไทยแทบจะไม่มีเสียงแตรนะครับ นี่ครับเห็นบอก เป็นระเบียบนะครับถึงเวลาออกก็ออกนะครับพร้อมกันมอเตอร์ไซค์ ไม่มีเสียงแตรเลยนะครับมีเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเปิดทำงานอยู่ เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ถ้าไหนไม่มีระเบียบนะครับเพิ่นก็จะ ใส่วินัยหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่สังเกตว่านะครับทุกคนนะครับใส่หมวกกันน็อกหมด โอ้ที่นี่นะครับ สวยงามมากอุโมงค์ เป็นอุโมงค์เลยนะครับ เอ็ม บี เค นักท่องเที่ยวไม่เคยแผ่วไม่เคยเงียบเหงานะครับ เต็มเลยนะครับ ถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเห็น สาวๆครับมายืนรอชมหน้าห้างบรรยากาศแบบสวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยรถเมล์นะครับ ฝั่งนั้นจะติดนะครับแต่ฝั่งนี้ไม่ติดนะครับ กลางคืนแบบสวยจริงๆนะครับงามมาก คนมาหุ่มมารุมเต็มสกายวอล์กเลยนะครับ ตรงสะพานลอย เต็มมาก ฝั่งนั้นคนก็หลายนะครับจูงแขนกันมาแล้ว รถนะครับฝั่งนี้ก็เยอะ ป๊าดเจอความอลังการนะครับรถไฟสองชั้น ตรงนี้กำลังทำเซ็นทรัลสแควร์ กำลังขุดขวัดอุโมงค์อยู่นะครับ คนนะครับบอกเลยนะครับทางขึ้นทางลง เต็มเลย ฝรั่งเต็มเลยนะครับ ตาม ทางขึ้น บันได นักท่องเที่ยวนะครับชาวอินเดียนะครับ มาเห็นสิ่งนี้นะครับถ่ายรูปนะครับกับถนนพญาไท เพิ่นคงจะ ว้าวกับมุมมุมตรงนี้นะครับมันจะว้าวมากนะครับ จะเห็นแบบว้าวจริงๆนะครับ เห็นบ่ ถ่ายรูปแบบว้าวเลยนะครับสุดยอดไทยแลนด์ มาเห็นแล้วอยากถ่ายนะครับ ตรงนี้ อินเดียนะครับ ช่วงนี้อินเดียเข้าไทยหลายครับ อินเดีย มาเป็นแก๊งเลยนะครับ ชื่นชอบประเทศไทย เพราะคนไทยมีระเบียบนะครับ เสียงแตรไม่มีนะครับ แยกนี้นะครับ ทุกคนใส่หมวกกันน็อกนะครับ การสัญจรตามท้องถนนวันนี้ก็เป็นระเบียบนะครับพี่ๆ มอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคนจะใส่หมวกกันน็อกนะครับ ทำตาม กฎระเบียบหรือว่ากฎหมายนะครับ เพราะคนไทยมีกฎหมายคุ้มครอง พื้นถนนตรงนี้นะครับ ก็ สะอาดนะครับ มีฟุตบาทให้เดิน ยาวๆเลยนะครับ ต่างชาติก็เดินหลายนะครับ ทางเขาตรงนี้ ระวังรถบรรทุกเพิ่นว่านะครับ ถนนพญาไท กว้างมากนะครับ ถนนเมืองไทยนะครับ ตรงนี้คนเต็มอยู่นะครับ มองไป เดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆครับ ไปชมสยามสแควร์อีกคลิปนะครับ ตามซอยก็ใส่หมวกกันทั้งนั้นนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พาพี่ๆเดินส่ำนี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ คนไทยเป็นระเบียบวินัยมากนะครับ ในการขับรถนะครับใช้ท้องถนนนะครับ ทุกคนต้องผ่านโรงเรียนก่อนถึงขับรถได้นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ